ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา เล่น RoV นั่นเอง ไม่ใช่การเล่นธรรมดานะครับ คือมียูทูบเบอร์คนหนึ่งเขามาท้าผมในกลาง stream เลย ยูทูบเบอร์คนนั้นก็คือใคร คือนายแว่นดำนั่นเองนะครับ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ ถ้าใครที่ยังไม่ดูคลิปแรกก็ไปดูได้ที่ช่องนายแว่นดำนะครับ
Steady hand
คือเป็นการดวล1-1นะครับ
and gentle on the trigger.
จำนวน 3 เกม แต่ผมจะไม่ spoil ว่าใครชนะนะครับ ไปดูกันเอง ส่วนช่องของนายแว่นดำ ผมก็จะปักลิงก์ไว้ ในคอมเมนต์นะครับ หรืออาจจะอยู่ใน description นะครับ ไปดูกันได้ คลิปนี้มัน ไม่ใช่การพูดสดๆในเกมนะครับคือมันเป็นการพากย์หลังจากการเล่น
No one trespasses unpunished.
แล้วก็ผมก็ฆ่าเขาไปแล้วนะครับ คือนี่ก็เป็นเกมที่2ที่ผมก็เล่นกับนายแว่นดำนะครับ ผมจะตัดคลิปแบบ เป็นช่วง High light นะครับ คือผมดวลกับนายแว่นดำคือเป็นเกือบจะชั่วโมงนะครับ ไม่รู้จะเล่นนานไปไหน เล่นแบบท่านผม stream อยู่เกือบ2ชั่วโมง เล่นแต่ก็แบบสนุกนะครับ คือ ตึงมาก
Eye of the Falcon.
คือฝีมือก็พอๆกันนะครับ <laughs> มีโม้นิดหน่อยเลย แต่นายแว่นดำเขาเห็นเขาบอกว่าเขาคือ อันดับ4ของแฟนเขานะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอยู่แคนอะไร แต่เขาเพิ่งฆ่าผมไปเมื่อกี้เอง shutdown ด้วย จังหวะนี้เป็นยังไงขอยิงขู่ไป หลายครั้งก่อน เอายิงดิ ก็มาดิ ผมไม่กลัวหรอก ยิงขู่ไปก่อน
Eye of the Falcon.
ผมไม่เน้นยิงจริงครับ ผมเน้นยิงขู่
Primed and ready.
แบบ ต่อสู้แบบจิตวิทยา อ่านถูกไหมวะ ไม่อยากอ่านที่พูด ได้ อย่างที่ผมบอกนะครับ คือ มันเป็นการพากย์นะครับ อาจจะแบบไม่เข้าถึงรสชาติ อะไร ไม่แน่ใจ ถ้าอยากดูแบบเต็มๆก็ใน stream เลยนะครับ แต่อาจจะไม่เป็น คลิปเต็มนะครับ พอดีมันมี ปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตด้วย จังหวะนี้ยังไง เห็นนายแว่นดำแล้วเขาอยู่ในพุ่ม ยิงไป1เม็ด เจ็บไหมวะ ไม่แน่ใจ ยิงไปเม็ดที่2ไม่โดนนะครับ ผมก็งงเหมือนกันทำไมไม่โดน ผมก็ต้องกลับไปรีนะครับ เดี๋ยวเขาอยู่ๆก็ปิ้ว ผมมาแตกได้
Lining up the perfect shot.
ไม่ได้ ผมไม่ประมาท กฎในการเล่นก็คือ 10 คิวนะครับ ใครถึง 10 คิวก่อนก็ คนที่แพ้ก็ต้องกดยอมแพ้นะครับ เอื้อคนอะไร ผมว่าอยู่ตรงนี้แน่เลย ไม่โดน นั่นอีกแล้ว ก็อยู่ตรงไหน วะ
Steady hand and gentle on the trigger.
ก็น่าจะอยู่แบบ นั่นผมว่าตรงนั้นแน่เลยตรงที่มีวอร์ดอยู่อะ เอาหาย อ๋ออยู่ตรงนี้ อุ้ยเจ็บ เขายิงแรงมากเลย ถ้าผมจะไม่ผิดเกมนี้ผมเอารูนมาผิดด้วยแต่ผมไม่อ้างหรอก ถ้าจะไม่ผิดผมเอารูน ไม่บอกอะ
No one trespasses unpunished.
ผมขอยิงบ้างนะ ไม่โดน ผมก็งงเหมือนกันทำไมแบบ ฝีมือผมแบบอ่อนมากเลย หลังๆนี่มา ขอยิงบ้างเลยเอาดิ flicker ใส่นะ flicker ทำไมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
Gentle on the trigger.
ขอเดินเข้าพุ่มไปหานายแว่นดำแล้วก็ยิงไปแล้วก็ไม่โดนนะครับ แล้วก็ ไม่โดนนะครับ เยี่ยมจริงๆเลยเล่น คือแบบ เมน Elsu คือกำหมัดได้เลยอะ คือมาดู คลิปนี้คือแบบโอ้โหเขายิงอะไรกัน
No one trespasses unpunished.
<laughs> ขอเก็บหม้อหน่อยนะ เฮ้ยอะไรนะแฮ่ไม่ได้หรอก ผมรู้หรอกผมเห็น ไม่ความจริงผมก็โลกนิดหน่อย คือไม่ควรมีใครมาท้าผม ขอยิงหน่อยนะ เห็นไหม
Lining up the perfect shot.
กระสุนเฉียวหัวอีกแล้ว เขาอยู่ไหน หลังป้อมหรือเปล่า นั่นไงว่าด้วย ว่าแล้ว ผมก็พูดมามากแล้วผมตัดแบบเป็น High light เลยดีกว่า ไป
You have defeated an enemy.
เกมนี้ผมก็ชนะไปเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ ก็ตามระเบียบครับ คนที่แพ้ต้องกดยอมแพ้ จะมีเกมที่3แน่นอนครับ แต่จะเป็นของใครก็รอดูได้เลยครับ คลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ เกมที่1อยู่ในช่องนายแว่นดำนะครับ